สวัสดีนะคะทุกคนขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH นะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับ Onmyoji นะ ตัวละครใหม่นะ SSR Kotodama นั่นเองนะคะ กับ เรทอัพใหม่นะ เราได้เคยเห็นไปแล้วในคิโดเนาะแต่ว่าคิโดบางหลายๆคนอาจจะไม่ได้เปิดเพราะว่าเขาแบบได้ตัวฟรีกันนะคะ แต่เราก็จะได้มาเสี่ยงดวงกับรอบนี้แหละ ว่าจะยังไงแล้วเป็น SSR ด้วยนะ เยโคโตตะหมาเรื่องนี้หน่อย เราจะรอดหรือไม่นะคะ มาดูว่ามันมีการันตีนะเดี๋ยวนี้การันตีสี่ร้อยห้าสิบสำหรับตัว SSR ครบนะ ซึ่งเราครบนะ แต่วิขอให้มันออกเลยได้ไหมเรื่องนี้มาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่มาเริ่มนะคะ ปะละ หวานหวานเท่านั้น โจ๊ะ มันไม่สนุกรีบออกไวทำไมออกมาเลยค่ะไวๆนะคะ โดนยิงหรือเปล่า โอ้ยอีกินอะไรเรื่องนี้หน่อย บูท ของฉันสิบห้าอุ้ยสิบห้า เอ็ม บี หรอ อุ้ยแปดจุดเจ็ดแปด โอ้ย ไม่นะ เอภูเขา ได้บ่อยเลยเนี่ยภูเขาอะรอบที่แล้วก็เหมือนจะมาปะ โอ้ my god แล้วเสียงก็ไม่มีไม่เป็นไรฉันพากเองนะคะ กระโดดเอ้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้มเล็งมันเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเบิ้ลเบิ้ลไหม เบิ้ลหรอโอ้บูดต้มเล็งนะทุกคนสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หนึ่งแมตช์เรื่องนี้ น่ากลัวเกินมาหรือยัง ว้ายเอพีพีเคเหรอ อ้าวอ้าว เอ๊ะเราควรดีใจเหรอ ว้ายฉันเหลือเอพีตัวเดียวแล้ว เออเลยดี ว้ายเหลือคิโดตัวเดียวตอนนี้เหลือคิโดกับโคโตตามะ ว้าย เว้ยเราควรดีใจเหรอเอ๊ะเราควรดีใจหรือเปล่าเนี่ยหรือเราไม่ควรดีใจว้ายพี่เคมาแล้วอุ้ยได้เลยพี่เคแล้วทุกคนในที่สุดเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะเราควรดีใจปะวะ หรือเราไม่ควรดีใจ เออ แปลกๆเออดีใจก็ได้หรือเปล่า ก็ควรแหละนะเพราะว่าตัวเราไม่มีอ่ะ แต่พูดถึงแล้วตามหลักการมันควรเป็นโคโตหรือเปล่า ละว้าย อีอ้วก อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วใช่ โอ้ยเลิศสามการันตี อุ๊ย ฉัน love rate อุ๊ย rate นี้ก็ดีอยู่นะ เออ แหมพอตรงขึ้นมาก็เลิศเลยอุ๊ยเลิศเรื่องนี้ เออมันดูไม่เกลือดีเนาะ มาแล้วนะคะเออสาวการันตีดอดดอก เย้ complete นะคะทุกคน อุ้ยแถมได้อุ้ยได้ตัวใหม่สองตัว rate เนี้ยถือว่าคุ้มอยู่นะ เออเรื่องนี้ คุ้มยังไงก็คุ้มฉันว่า ได้มีโคงมีเคนะสรุปแล้วสิริรวมเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดใบนะคะ
どこの誰が
ก็โอเค
この私に挑むだ。
เออก็ได้อยู่นะเนี่ยหรอ rate ขั้นบันได ก็น่าสนใจดีนะ rate ขั้นบันได เออ มันเป็นเท่าไหร่อ่ะมันเป็นสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ก็ดีละมั้ง rate ขั้นบันได ก็เราดูแล้วกัน rate หน้าจะดีแบบนี้หรือเปล่าแต่ rate นี้รู้สึกว่าฉันก็ดีอยู่นะคะทุกคนเรื่องนี้ เนาะ เอาโอเคก็ประมาณนี้นะคะ rate นี้ก็
暇つぶしにはいいかもな。
ซึ้งใจรอดูเดือนหน้าเดือนหน้าเราก็ว่างนะเดี๋ยวรออีกเดือนละกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะคะใหม่ๆโอเคใครเปิดยังไงก็ขอให้โชคดีมีชัยนะคะเรื่องนี้สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแล้ววันศุกร์ก็เจอกับโคโตตมะเลยหรือเปล่าเรื่องดีเออรอชมนะคะ พี วี พี เวลาบ๊ายบายทุกคนอันยอง